สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสถานีแห่งความสุขอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เราอยู่ในเรื่องของความชอบกันครับ ซึ่งเราเคยทำของ BNK48 รุ่นที่ 1 รุ่นที่ 2 และ CGM48 รุ่นที่ 1 ไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็คลิกที่ตัว i ได้เลยครับ และวันนี้ครับเรากลับมาในความชอบของ BNK48 รุ่นที่ 3 เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าความชอบของ member BNK48 รุ่นที่ 3 นั้น พวกเธอจะชอบอะไรกันบ้าง ชื่อเราจะเรียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่เอิญซึ่งเธอชอบกล้วยบวชชีและเวลาต้นไม้โต ต่อมาครับเอิร์ธซึ่งเธอชอบดนตรีและร้องเพลง ถัดมาครับอีฟซึ่งเธอชอบ K-POP One Piece และน้ำผลไม้ ถัดมาครับเฟมซึ่งเธอชอบ K-POP และเล่นกับสุนัข ต่อมาครับเกรซซึ่งเธอชอบตุ๊กตาดัมโบ้ขนมหวานไอศครีมเสื้อผ้าแมวหมาและไปเที่ยวถ่ายรูปครับ ต่อมาครับกับฮูปซึ่งเธอชอบแมววาดรูปกินและวิ่งครับ ถัดมาครับกับเจ้าเข็มซึ่งเธอชอบหมาแมวหมีแพนด้าการแต่งหน้าช็อกโกแลตและการถ่ายรูป ต่อมาครับกับข้าวฟ่างซึ่งเธอเป็นคนที่ชอบลาบทอดเจ้าหญิงท้องฟ้าเดินตลาดสีชมพูและภาพยนตร์สยองขวัญ ต่อมาครับกับมีนซึ่งเธอเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสติกเกอร์และการแต่งสมุดครับ ต่อมาครับกับโมเน่ซึ่งเธอเป็นคนที่ชอบแซลมอนเครื่องเขียนกล้องเสื้อผ้าและการเดินเล่นที่ร้านขายของเก่า ถัดมาครับกับปาเอย่าซึ่งเธอเป็นคนที่ชอบสตรอเบอรี่เครื่องสำอางและไดโนเสาร์ ต่อมาครับกับแพมแพมซึ่งเธอเป็นคนที่ชอบแมว ชินจัง สีชมพู ตุ๊กตา คาเฟ่ และดอกทิวลิปครับ ต่อมาครับกับแพนเค้กซึ่งเธอเป็นคนที่ชอบสติชเกม ของตกแต่งและตุ๊กตา ต่อมาครับกับพีคซึ่งเธอเป็นคนที่ชอบเสื้อผ้าวินเทจ โปสการ์ด และชาไทยไข่มุก ต่อมาครับกับพิมพ์ ซึ่งเธอเป็นคนที่ชอบ ตุ๊กตา แมว ของทุกอย่างที่เป็นสีชมพู คุกกี้ ช็อกโกแลต และดอกเดซี่ ต่อมาครับกับป๊อปเปอร์ ซึ่งเธอเป็นคนที่ชอบ สุนัข แมว อาหาร นิยาย ภาพยนตร์ วรรณกรรม และงานศิลปะ ต่อมาครับกับยาหยี ซึ่งเธอเป็นคนที่ชอบ สีแดง เพลงฮิปฮอป อ่านเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยา และชอบความคิดความรู้สึกครับ และคนสุดท้ายครับกับโยเกิร์ต ซึ่งเธอเป็นคนที่ชอบ นอน กิน ถ่ายรูป ดูหนัง ช็อกโกแลต ไดฟุกุชาเขียว กล้องฟิล์ม และอวกาศครับ และนี่แหละครับก็คือสิ่งที่ BNK48 รุ่นที่ 3 ที่เธอชอบกันนะครับ แล้วคุณล่ะครับ ชอบทำอะไร คอมเมนต์บอกเราไว้ข้างล่างได้เลย ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กด Sub และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากสถานีแห่งความสุขก่อนใครเขาเลย และเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
หรือเจ้าหลบหนีองค์อินไม่ทวินใยดี หลบหลีหนีเทวดา แล้วมาลงเพลินเดินอยู่ในโลกา มนุษย์เลยนอนภาวะนึกว่านางฟ้าลงมาให้ ชม งามล้ำเนื้อคำอ้างปากก็คิ้วคางตาหูและดูเหมาะสม อกตุงพึงพายยั่วให้ชายไม้ชม บัวตุงเต็งตึงเหมือนมีใครคลึงให้สองเต้ากลม ยามไฟสะเทือนสถานข้างกายใจหายทุกคราทำไมถึงงามนักหนา นางฟ้ายังไม่กล้าคม สร้างบุญอันใดถึงได้เกิดมานาชม เพียงแม้แต่ปลายเส้นผมถ้าได้ชมคงนับว่าบุญ